วันนี้แม่ซื้อชุดมาให้ใหม่ใส่ไปให้เพื่อนดูดีกว่า
เอาน้องแว่นวันนี้ไปไหนมาล่ะ
สวัสดีทุกคน วันนี้แม่เราซื้อชุดสวยให้เธอว่าเราสวยไหมอะ
แว่นตลกมากเลยอะสวยสลบเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าสวยสลบจริงๆ
ยายแว่นนี่สวยของเธอแล้วหรอฮ่าฮ่าฮ่า
ไปเล่นเกมกัน ไปสิ
จอยตามมาเลยนะ
อีแว่นไม่ต้องเล่นนะตาไม่น่าจะมองเห็น
ไม่อะ ฉันก็อยากเล่นนะ
เขาไม่ให้เล่นก็ไม่ต้องเล่นสิเรื่องเยอะ
ไม่เล่นก็ได้งั้นเราขอโทษ
จะไปไหนก็ไปเห็นหน้าแล้วปวดอือ
ก็ได้งั้นเราไปนอนรอนะ
อีแว่นไปแล้วเราไปเล่นเกมกัน 20 นาทีผ่านไป
ไม่รู้จะแกล้งใครไม่สนุกเลย
เราเล่นเกมได้ยังอะ
ได้สิงั้นจอยตามมาเลย
ทำไมพวกเธอไม่ชุบฉันสักคนเลย
เล่นไม่เก่งก็ออกไปสิน่าเบื่อจัง
ก็เธอมันไม่ฉลาดเล่นก็ไม่เก่งออกไป
แต่พวกเธอก็ยังพูดดีกับฉันอยู่เลยเมื่อกี้
พวกเราก็แค่หลอกเธอพวกเราไม่มีเพื่อนแกล้งไง
แกล้งเธอนี่สนุกสุดๆ
ทำไมพวกเธอชอบแกล้งเราจัง เราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย
พวกเราก็ไม่ได้เห็นเธอเป็นเพื่อนนะเห็นเธอเป็นตัวตลกมากกว่า แบลแบลแบล
เราคงคิดไปเองว่าเพื่อนเพื่อนรักเรา แต่เราก็ไม่มีใครเป็นเพื่อนเลย คนที่เข้ามาก็มาแกล้งตลอด เราลองอยู่คนเดียวเงียบเงียบดีกว่า ขอคิดอะไรแบบคนฉลาดฉลาดหน่อยนะ
เช้าวันต่อมา
เอายังกล้าเข้ามาในกลุ่มอีกรอโดนแกล้งขนาดนี้
ถ้าพวกเธอมีความสุขเราก็จะให้พวกเธอแกล้ง
ฉันไม่ชอบอีแว่นเลยอ่ะ
เออฉันก็ไม่ชอบขัดหูขัดตาจริงๆเลย
แต่มันออกหน่อยเพลง
ฉันทำอะไรผิดอีกแล้วเนี่ย ฉันทำอะไรก็ผิดหูผิดตาพวกเธอไปหมดเลย ฉันไม่มีเพื่อนแล้วจะมีคนมาชวนฉันเล่นเกมไหมนะ
ทำไมอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วเข้ากลุ่มเราไหม
ชวนเราเข้ากลุ่มจริงๆเหรอ ขอบคุณนะ
ไปเลยดีกว่า
สวัสดีนะทุกคนเราชื่อชมพู่
เราชื่อไมค์
เราชื่อมอส
เราชื่อการ์ตูน
วันนี้ดึกแล้วพรุ่งนี้มาเล่นเกมแต่เช้านะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะเพื่อนใหม่
งั้นพวกเราไปนอนกัน
เช้าวันต่อมา
ชมพู่ยังไม่มาเหรอ สวัสดีทุกคนมาแล้ว
ไปเล่นออบบี้4คนกัน ตามเรามาเลยนะ
1 ชั่วโมงผ่านไป
สนุกมากเลยเพื่อนๆขอบคุณมากเลยนะ ฉันกระโดดไม่เก่งพวกเธอก็ช่วย ไม่แกล้งฉันด้วยช่วยแนะนำอีกด้วย
พวกเราไม่ได้แนะนำอะไรเลยเธอนั่นแหละเล่นเก่งมาก
เราไม่เคยมีเพื่อนดีๆแบบนี้เลย
กลุ่มเราจะไม่อิจฉากันไม่ว่ากันนะเป็นเพื่อนพวกเราได้ แม่เรียกแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนนะ
งั้นเราก็ออกไปนอนก่อนนะ
เดี๋ยวเราโทรหาได้ไหม
ได้สิโทรมาเลยนะ
เล่าเรื่องในกลุ่มเก่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ไม่เป็นไรนะต่อไปนี้เธอก็มาอยู่กลุ่มพวกเรา เราขอดูแลหัวใจเธอได้ไหม
มีแต่คนรอเราว่าเป็นตัวตลกเป็นยายแว่น นายไม่อายเหรอ
ไม่ไอหรอกเราคุยกับเธอเล่นเกมกับเธอแล้ว เราสบายใจดี
ขอบคุณมากเลยนะ
งั้นเราไปเล่นเกมกันไหมครับ
นั้นเราขอลองไปฝึกกระโดดออบบี้นะ
จอยตามมาเลย
2 ชั่วโมงผ่านไป
ขอบคุณนะ สนุกมากเลย เราไม่ตกช่องเลยอะ ดึกแล้วไปนอนกัน
ฝันดีนะตัวเอง
พวกนั้นจะโทรมาแกล้งเราอีกแล้วเหรอ
ชมพู่พวกเราขอโทษกลับมาเข้ากลุ่มกับเรานะ
ทำไมเหรอพวกเธอไม่มีเพื่อนแกล้งแล้วเหรอ จะแกล้งฉันไปถึงไหน
พวกเราแค่คิดถึงเธอ
ฉันลืมไปเลยนะว่ามีพวกเธออยู่ในส่วนหนึ่งของฉัน ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอแกล้งฉันอีกแล้ว ไปหาเพื่อนในกลุ่มดีกว่า อ้าวมอสยังไม่มาเหรอ
เมื่อคืนข่าวสายกับมอดไม่ใช่หรอ
มาแล้วทุกคนโทษทีตื่นสาย ชมพู่ตกลงเราเป็นแฟนกันนะ
อุ๊ยอุ๊ยน่ารัก
มอดเป็นคนดีนะ เราสนับสนุน
ก็ได้งั้นเราขอตอบตกลงต่อหน้าเพื่อนๆนะ
จริงหรอพวกเธอเป็นพยานให้เราด้วยนะ
งั้นวันเสาร์นี้มาเที่ยวบ้านเรานะ จะได้เปิดหน้ากันด้วย
โอเควันเสาร์เจอกันนะ
พวกเธอมาแล้วเหรอเข้าบ้านกัน
บ้านเธอสวยจัง
ไปข้างในกัน
ตัวจริงเธอสวยน่ารักกว่าในเกมอีก
ตัวจริงเพื่อนเพื่อนก็สวย น่ารักทุกคนเลย
พ่อกับแม่ไปไหนล่ะ
พ่อกับแม่มีประชุมที่บริษัทแต่เช้าวันนี้เลยไม่อยู่บ้าน
ผลไม้ค่ะคุณหนูคุณแม่ฝากมาให้เพื่อนๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนทานผลไม้กัน
เพื่อนๆก็คุยกันอย่างมีความสุข จบแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะ